สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่2ข้อ1ถึงข้อที่7นะครับผมอยากให้หัวข้อวันนี้ว่าสถานการณ์ที่พระผู้ยิ่งใหญ่ทรงเลือก คงไม่มีใครชอบเลือกความยากลำบากความวุ่นวายความการตกต่ำตอนสมัยพระเยซูคริสต์เจ้าประสูติก็อยู่ประมาณ สมัยของซีซ่าออกัสตัสพระองค์ครองราชอาณาจักรประมาณ45ปีนะครองตั้งแต่31ปีก่อนคริสต์ศักราชดังนั้นเองในช่วงเวลานั้นน่าจะเป็นเวลาที่ความวุ่นวายของอิสราเอลอยู่แล้วก็สังคมก็ขมขื่นเนื่องจากว่าเป็นเมืองขึ้นแต่ขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์ได้กล่าวในลูกาบท2ข้อ1ถึงข้อที่7บอกว่า อยู่มาคราวนั้นมีรับสั่งจากมหาจักรพรรดิซีซ่าออกัสตัสให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วแผ่นดินนี่เป็นครั้งแรกที่ได้จดทะเบียนสำมะโนครัวเมื่อคลินิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรีย คนทั้งปวงต่างไปขึ้นทะเบียนยังเมืองของตนสังเกตพระคัมภีร์ตอนนี้ เวลานั้นพระผู้ไถ่ของเราผู้ยิ่งใหญ่ทรงเลือกเวลาที่สังคมวุ่นวาย จำไว้นะครับเวลาสถานการณ์วุ่นวาย ไม่ได้หมายถึง ความเลวร้ายเท่านั้นแต่สถานการณ์มักจะสร้างวีรบุรุษเสมอเมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเลือกให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมนั้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะดูเหมือนเลวร้ายแต่สิ่งที่เราควรจะไตร่ตรองก็คือ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้เสด็จมาในเวลาที่เหมาะสมเช่นเดียวกันถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีกับเรา พระองค์ กำหนดเราอยู่ตรงนั้นให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราถามพระเจ้าครับพระองค์ให้ข้าพระองค์อยู่ตรงนี้เพื่ออะไรนั่นคือเรื่องสำคัญมากดังนั้นเองเราคงจะจำเรื่องของโมรเดคัยเกี่ยวกับเรื่องของพระนางเอสเธอร์ได้พระนางเอสเธอร์ตอนนั้นเนี่ยนะครับเป็นพระราชินีแล้วก็ชาวยิวกำลังจะถูกฮามานกลั่นแกล้งและทำลายชนชาติคำพูดของ โมรเดคัยได้พูดว่า ถ้าเธอเงียบเวลานี้ความช่วยเหลือจะมาจากที่อื่นแต่ครอบครัวและครัวเรือนบิดาของเธอจะพินาศที่จริงเธอมารับตำแหน่งราชินีก็เพื่อยามวิกฤตเช่นนี้ ก็เป็นได้นะใครจะรู้แน่นอนครับพระเจ้าเลือกสถานการณ์ให้กับเราแม้จะขมขื่นวุ่นวาย ใครจะรู้ครับว่าพระองค์ทรงเลือกเพื่อสิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นอันที่สองครับพระองค์ทรงเลือกเวลาที่ตกต่ำพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าฝ่ายโยเซฟก็ขึ้นไปจากนาซาเรตแคว้นกาลิลีไปยังเมืองดาวิดซึ่งชื่อ เบธเลเฮมแคว้นยูเดียด้วยเพราะว่าเขาเป็นวงวานและเชื้อสายดาวิดเขาไปกับมารีที่มั่นกันแล้วเพื่อจะขึ้นทะเบียนและนางมีครรภ์เมื่อเขาทั้งสองอยู่ที่นั่นก็ถึงเวลาที่มารีจะประสูติมารีจึงประสูติบุตรชายหัวปีเอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้าเพราะไม่มีที่ว่างในโรงแรมเวลานั้นตกต่ำยังไงบ้างครับ ดาวิดที่เคยยิ่งใหญ่ตอนนี้มาถึง ครอบครัวของโยเซฟโยเซฟต้องเดินทางลำบากเป็นร้อยกิโลที่จะเดินทางไปขณะที่มารีมีครรภ์แก่ ที่พักก็ไม่มี ตกต่ำมากจนต้องนอนในรางหญ้าและเราขอบคุณพระเจ้าครับครอบครัวดาวิดที่ยิ่งใหญ่ตกต่ำขนาดนั้นข้อคิดในจุดนี้ก็คือว่าพระเจ้าพระองค์ทรงมักทำสิ่งยิ่งใหญ่จากสิ่งที่ตกต่ำดังนั้นเองเมื่อไรก็ตามที่เรากำลังตกต่ำลงไป ดูชีวิตของหลายๆคนครับเช่นโยเซฟถูกพี่ชายขายไปตกต่ำไปเป็นทาสแต่ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงเริ่มต้นนับ ศูนย์จากที่นั่นหรือเปล่าครับเปล่าพระองค์นับตั้งแต่ต้นแล้วว่าคนนี้จะต้องเกิดผลมากมายถวายเกียรติพระเจ้าและสุดท้าย โยเซฟได้ช่วยเหลือพี่น้องของตัวเองและโยเซฟได้กลายเป็นรองของจักรพรรดิเจาะรองฟาโรห์นั่นเนื่องจากว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเลือกเวลาที่ตกต่ำเพื่อทำสิ่งยิ่งใหญ่เสมอดังนั้นเองสถานการณ์ที่พระผู้ยิ่งใหญ่ทรงเลือกเวลาที่ความขมขื่นเกิดขึ้นอย่าเพิ่งคิดว่าแย่นะครับพระองค์สร้างสถานการณ์จากเหตุการณ์แบบนั้นได้เมื่อพระองค์ทรงเลือกเวลาที่ตกต่ำพระองค์สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากเวลาตกต่ำได้ดังนั้นเอง วางใจพระเจ้าในทุกวิกฤตการณ์เสมอขอบใจพรครับ